ข้อสี่ เศษอะไรส่วนสิบสองลบด้วยเศษส่วนใด เท่ากับเศษสามส่วนอะไร ข้อสี่นี้มีได้หลายคำตอบนะคะ จะให้ดูเป็นเพียงตัวอย่างคำตอบค่ะ ให้สังเกตตัวส่วนเป็นสิบสอง การจะลบกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากัน ดังนั้น ตัวลบก็ต้องมีส่วนเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสอง ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว ก็จะได้สิบสอง ต่อไปตัวเศษให้เติมจำนวนใดก็ได้ที่ลบกันแล้วเท่ากับสามนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ อาจจะเติมแปด แปดลบจำนวนใดเท่ากับสาม สามแล้วนับให้ถึงแปดค่ะ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ข้อสี่ เศษแปดส่วนสิบสอง ลบ เศษห้าส่วนสิบสอง เท่ากับ เศษสามส่วนสิบสองอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ